สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ Switch Industrial นะคะ จากแบรนด์ Teltonika กันค่ะ จะเป็นซีรีส์ไหนมีรุ่นไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และซีรีส์ที่เราจะนำมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะก็คือ T S W Series นั่นเองค่ะ T S W Series นะคะเป็นอุปกรณ์ Industrial Switch นะคะ เป็นสวิตช์นะคะระดับอุตสาหกรรมนะคะ ที่ออกแบบมานะคะ ให้รองรับการเชื่อมต่อความเร็วสูงค่ะ รองรับการใช้งานนะคะ P O E และ P O E Plus นะคะ มีความทนทานมาก ๆ เลยนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ ด้วยฟีเจอร์ Plug and Play ค่ะ และในซีรีส์นี้นะคะ บางรุ่นเนี่ยเขามีพอร์ต เอส เอฟ พี มาให้ด้วยนะคะ เพื่อการทำงานนะคะที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ ระดับอุตสาหกรรมและงานระบบ ไอ โอ ที ค่ะ และในซีรีส์นี้เนี่ยเขาประกอบไปด้วยรุ่นอะไรบ้าง รุ่น T S W ศูนย์หนึ่งศูนย์ รุ่น T S W ศูนย์สามศูนย์ รุ่น T S W ศูนย์สี่ศูนย์ รุ่น T S W หนึ่งศูนย์ศูนย์ รุ่น T S W หนึ่งศูนย์หนึ่ง รุ่น T S W หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น T S W หนึ่งหนึ่งสี่ รุ่น T S W สองศูนย์ศูนย์ รุ่น T S W สองศูนย์สอง รุ่น T S W สองหนึ่งสอง รุ่น T S W สองหนึ่งศูนย์ และรุ่น T S W สามศูนย์สี่ ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ของ T S W Series นะคะ สามารถบริหารจัดการนะคะ ผ่าน อาร์ เอ็ม เอส ของแบรนด์ Teltonika ได้นะคะ เพื่อการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจรุ่นไหนใน T S W Series นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Easy Network ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easy network ดอท co ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account at Easy Network และ YouTube Channel Easy Network ไปกด Subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ ฝาก สาม ช่องทาง TikTok ของทาง Easy ด้วยนะคะ กับ หนึ่ง Easy Network official ค่ะ สอง เอส เอ็ม บี Network Thailand และ สาม Easy Network Team ค่ะ ไปกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ